ครับสวัสดีครับ
งวดที่แล้วเป็นไงบ้างอาจารย์
ก็อ่าได้แต่อั้นหมดเลยนะ
อ๋อ
อั้นไปที่ลพบุรีก็อั้น ลพบุรีก็ไปอ่า อัญเชิญรูปหลวงปู่ขึ้นกระท่อม ก็ถูกแต่ว่าซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้ ห้าเจ็ดห้าแปดอั้นหมดเลยนะอั้นหมด
งวดที่แล้วเลขสูตรอาจารย์เข้าเนาะ
เข้าครับเข้าก็ให้แปดหกห้าเจ็ดหกห้าก็เด่นห้าหกเจ็ด
อืม
ครับห้าหกเจ็ดก็เด่น
วันนี้ก็
ครับก็พอได้แต่ว่ามันซื้อไม่ได้ครับซื้อไม่ได้ อั้นหมดเลย
อันนี้ที่ปล่อยจะอั้นอีกหรือเปล่าเนาะไม่ไกล
เอองวดนี้ก็ไม่รู้นะ
อืม
<laughs> ถ้ามันเข้ากันเยอะๆก็อาจจะอั้น ถ้าไม่เข้าก็มันก็ไม่อั้น
ครับ
แล้วแต่อาจารย์เขาให้มาตัวไหนตัวไหน ก็ดูแล้ววันสุดท้ายก็คงจะหลายอาจารย์ <laughs> ครับนั่นแหละ
เห็นว่างวดนี้อาจารย์ก็ฝันฝันยังไง
ฝันครับฝันแต่ว่าฝันยังยังไม่ได้เลขแต่ว่าทำเลขสูตรคำนวณไว้ ครับฝันว่าอุจจาระน่ะติดเต็มตัวล้างยังไงก็ล้างไม่ออกครับ
อ๋อ อ๋อ โอ้
เต็มไปหมดเลยโอ้ยนะ เป็นยังไงเนาะเนี่ยนะ ไปไอ ไม่รู้ไปตรงไหนนะป่าไหนไม่รู้ ไปไม่ทันเอาไป <laughs> เต็มติดเต็มตัวเลยเข้าห้องน้ำไม่ทันวันนี้ เลยแต่ว่าทำสูตรคำนวณไว้สูตรคำนวณก็เลยมาตัดตัดเอาแต่มันมันหลายหางแต่ว่ามาเน้นเน้นเอาแค่สองหางเอง
โอ้ อืม
นะสองหางก็รอ รอโค้งสุดท้ายเลขนิมิตเลขฝันยังไม่ได้ยังไม่ได้
เขาบอกฝันแบบนี้เลขจะเข้าหรือจะมีโชคลาภไหม
ครับ ครับจะมีโชคลาภใหญ่ครับจะมีโชคลาภถ้าถ้าฝันถ้านิมิตอย่างนี้นะเคยเคยนิมิตเคยนิมิตว่าเออถ้าติดเต็มตัวอย่างนี้แล้ว
อ๋อ
หนึ่งคือยิงนกยิงอะไรแล้วแต่ยิงสัตว์ยิงอะไรถ้าถูกแล้วเออนั่นอีกอย่างหนึ่งเราจำจำได้เลขจะเข้า เลขจะแม่นแต่ว่ามันจะเข้าสูตรไอ้เลขไหนแค่นั้นนะจะเป็นเลขสูตรหรือจะเป็น อ่าเลขฝันครับแต่เลขฝันเลขนิมิตนี่ยังครับยัง
ยังไม่ฝันยังไม่ได้
ยังอ่าใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้เมื่อคืนก็เริ่มมาแล้วเขาเริ่มจะไปเอาเลขกันเมื่อคืนเออ
อืม
คลับคล้ายคลับคลายเนี่ยมีผู้ชายผู้ชายหนึ่งคนเนี่ยนะคนเดียวถือพานถืออะไรไม่รู้ไปป่าตรงไหนวะ จะไปเอาเลขกันนั่นนะแต่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งเอาเลย <laughs> อย่าเพิ่งเอาเลยเลยกลับมานั่นนะอย่าเพิ่งเอาเดี๋ยวยังยังหลายวันอย่างนี้ติดบุญติดอะไรอยู่อย่างนี้
อืม
ก็สงสัยจะ คิดมากหรือมันก็ไม่รู้เนาะไองานบุญงานบุญนี่แหละ ครับวันที่สามไอ้ยี่ห้า ยี่ห้าถึงสามสิบนะยี่ห้าถึงสามสิบบวงสรวงวันที่ยี่ห้า ครับก็รอสายบุญเนี่ยนะมาช่วยกัน
งานบุญ ผ้าป่า
ครับป่าป่าวัดโคกเพชรสถานที่เคยบวชนะครับเคยบวช
อ๋อ
บวชอยู่
ครับ
ครับก็เลยมานอนมานั่งมาคิดคำนวณ ครับมาตัดครับสูตรมันหลายตัว แต่ว่ามันมาตัด มามาลงเป็นสามตัวครับเป็นสามตัว แต่สูตรนะมันเยอะแต่มันเข้าทุกงวดเข้าทุกงวดครับสูตรสำคัญว่าเราจะมาตัดถูกตัวตัวออกไหมแค่นั้นนะครับ
แต่เข้าทุกงวด
อันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับยก
ครับอาจารย์อ่ะ
อ่ายกตัวอย่างอันนี้โชว์เฉยๆนะครับ
เอาโชว์เลยก็ได้ครับ
แต่อย่าอย่าไปซื้อตามเพราะมันเยอะอ่าไหนเลขผมนะอันนี้เนาะเออเนี่ยในสูตรนี้
อ๋อ
อ่าเหมือนงวดที่แล้วเนาะให้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างให้ดู อ่ายกตัวอย่างให้ดูศูนย์ งวดที่แล้วมันออกหลักศูนย์ ศูนย์หลักร้อยเนาะ อ่าศูนย์หลักร้อยเราก็มาดูหลักนี้ อันนี้เป็นเป็นคร่าวๆให้ดูเฉยๆนะเลขเลขสูตรใหญ่ เนี่ย
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
ครับในสูตรเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
<coughs> อืม
สูตรนี้มันจะเป็นสูตรอ่าหลัก หลักร้อย พอดูหลักร้อยปุ๊บเราก็มาดูสูตรเนี่ย สูตรนี้มันก็มีห้าเจ็ดห้าแปดอย่างนี้
ห้าเจ็ดห้าแปดอ๋อ
ครับแต่ว่าทีนี้เราก็มาตัดออกให้เหลือน้อยครับตัด
ที่สุด
ครับตัดออกให้เหลือน้อยตัวเด่นมันก็เข้าครับหกเจ็ดแปดอย่างนี้
อืม อืม
ครับเนี่ยหกเจ็ดแปดตัวเด่นก็งวดนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับงวดนี้มันก็จะมีหลักร้อยก็คือเจ็ดน้องงวดนี้ ครับเจ็ดอ่างวดนี้มันเจ็ด ครับอันนี้สูตรดั้งเดิมครับสูตรดั้งเดิม เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ
อืม สูตรดังเดิม เอฟ ซี
ครับเนี่ย อ่าเนี่ย
นี่อันนี้ตัดมาเลยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เต็มสูตรครับแต่ว่าผมตัดมาแล้วไว้แล้วครับแต่ตอนนี้หนึ่งคือเราจะตัดตัดตัวออกหรือเปล่าแค่นั้นน่ะมันก็จะมาอย่างนี้แต่ตัวเด่นมันก็มานี่ครับ
เต็มสูตร อืม
ตัวเด่นครับตัวเด่นของสูตรงวดนี้เพราะหลักร้อยมันเจ็ดแล้วก็มาดูสูตรเจ็ด ครับนั่นก็เป็นอย่างนี้ครับสูตรเจ็ดเป็นอย่างนี้
ครับหัวเลขเยอะอาจารย์ตัดเอาเหลือให้เหลือ
ครับ ครับอ่าทีนี้เรามาตัดแล้วครับมาตัดแล้ว
ครับ
ตัดแล้วก็เหลือนี่เอาจับสามตัวใส่เลย
อืม
อ่า
เอาแค่เหลือสามหาง
ครับครับครับ เออเนี่ย
เอาแค่นี้อาจารย์เหลือแค่
ครับแค่นี้แหละครับสามตัวเนี่ย
เอาเหลือแค่สามตัวสาม
<laughs> ครับนะสองหางครับสองหาง
สองหาง อ๋อครับ เอฟซีเหลือน้อยนิดเดียวครับ
ครับสองหาง ครับ อ่าสองหาง
อ่าก็คือ
อ่ะไปนู้นก่อนเออไปนู้นก่อนแล้วเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
สี่สามห้ากับ สี่หกห้า
ครับ ตัวเด่นก็สี่เอ้ยตัวเด่นก็ อ่าสามสี่ห้า
สามสี่ห้าตัวเด่น
ครับตัวเด่นครับตัวเด่น
สามสี่ห้า
ครับตัวเด่น
ในสามสี่ห้าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมาแน่นอนให้วิ่งวิ่งได้
ครับน่าจะมีอ่าครับ น่าจะมีเหมือนงวดที่แล้วผมก็มันก็เข้าอยู่ เข้าอยู่ ก็สี่ผมจะตั้งหลักร้อยธรรมดามันจะ อ่าหลักร้อยงวดนี้ผมมันมีอยู่ อ่าสาม สามสี่สองครับสามสี่สองแต่ตอนนี้ผมตัด ตัดสามดังตัวไหนก็คัดคัดออก นั่นแหละ
คือตั้งแต่อาจารย์ทำสูตรไปก็ฝันเลย
ครับฝันเลยครับฝันว่าอุจจาระติดเต็มตัวครับก็อาจจะมีโชคอย่างใดอย่างหนึ่ง อาจจะมีโชค
อืม อาจจะมีโชคใหญ่นะครับ
เหมือนกันครับเคยเคยเคยฝันเหมือนกัน
อืม เคยฝันอยู่
ครับเคยฝันมีมีโชคมีลาภ นะครับผมตัดตัดแบบตัดแบบดับออก
ตัดมาแล้วเนาะ
<laughs> ไม่รู้ดับแล้ว
ไม่รู้ดับไม่รู้
ครับนั่นแหละตัดออก
ตัดออก
แต่ตามสูตรมันก็ตัวนี้แหละเนี่ยนะมันจะมีอย่างนี้สูตรมัน สูตรแล้วก็มาตัดออกมันจะมีเด่นอ่าสามสี่ห้าครับสามสี่ห้าผมก็มาวางสามสี่ห้าเป็นหลักหน่วยครับธรรมดา สามสี่ห้าอยู่หลักหน่วยนะ
ถ้าตัวเดียวจริงๆโดดๆอาจารย์จะวิ่งตัวไหนชอบจริงๆอ่ะ
ก็วิ่งห้านะครับ
ห้าตัวเดียวเลย
ครับห้าตัวเดียวครับห้าตัวเดียว
อาจารย์
วิ่งห้า
ชอบห้าอาจารย์เขียนเลขห้าไว้ให้ทุกตัว
ครับ
วงกลมให้ห้าตัวเดียว
ครับ
ถ้าวิ่งนี่ห้ามาแน่นอน
ก็กะว่าอย่างนั้น <laughs> วาดห้านะ
แต่ว่ามันก็อยู่ในเด่นนะ ครับ
ครับ แหม
นี่ครับอ่ะ
ที่ชอบนะชอบจริงๆ
คือชอบชอบชอบส่วนตัวนะครับ
ครับชอบจริงๆครับชอบส่วนตัว
เอฟ ซี ชอบไม่ชอบไปแล้วแต่แต่ว่ามันอยู่ในสามสี่ห้า
ครับสามสี่ห้า
เด่นสามสี่ห้ามีสามตัวนะครับเอฟซีเลือก
เด่นสาม ครับผมวางไว้หลังครับ
จับดูใครชอบตัวไหนก็จับเอานะครับ
ครับนั่นนะ
สูตรนี้เป็นสูตรที่เคยประกวดชนะมาแล้วหลายหลายอาจารย์และเกจิอาจารย์ครับไม่เคยหลุดด้วย
ครับ อ่ารอโค้งสุดท้ายอีกครับ
เลขฟันเนาะ
ติดตามครับเลขฝันเลขนิมิต ครับก็อันนี้เป็นเลขคำนวณเลขนิมิตก็ไว้ใกล้ๆก่อนครับใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ครับนั่นนะครับ ครับครับครับ
ครับอาจารย์
ค่ะแนวทางของอาจารย์นะคะท่านผู้ชมเนาะก็ตามที่อาจารย์บอกนะคะว่าเลขฝัน อ่ายังไม่ได้นะคะได้แต่ แนวทางสูตรคำนวณนะคะ สูตรคำนวณนี้ก็มีมาตั้งแต่สมัยนานแล้วนะคะประกวดได้ที่หนึ่งนะคะตั้งแต่ หลวงปู่สวงนะคะยังมีชีวิตอยู่เด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับสูตรของอาจารย์นะคะสมจิตให้เข้าทุกงวดนะคะท่านผู้ชม งวดเมื่อกี้ก็เข้านะคะ เข้าเต็มๆถ้าท่านใดที่รับชมอยู่เนาะ ค่ะ งวดนี้งวดวันที่สามสิบนะคะแอดก็ มาตามให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้รับชมเหมือนเดิมนะคะในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกหกนะคะ เป็นแนวทางนะคะนำเสนอนะคะท่านผู้ชมนะคะ ให้รับชมนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับแนวทางของ อาจารย์สมจิตนะคะหรือว่าหลายๆที่หลายๆสำนักนะคะ ท่านใดที่รอแนวทางของน้องแอนฟิล มี เอฟ ซี เม้นมาเยอะอยู่นะคะว่ารอจะรอนะคะ อ่ารอดูว่าวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นะคะน้องจะเขียนให้หรือเปล่านะคะเพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เขาไปโรงเรียนเนาะค่ะ อ่าก็มีเวลาเสาร์กับอาทิตย์แค่นั้นเองหยุด รอดูว่าน้องจะเขียนให้เมื่อไหร่ตอนไหนเดี๋ยวแอดมินลงให้ทันทีเลยถ้าน้องเขียนให้นะคะ ค่ะแอดมินก็ขอตัวนะคะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ